สนับสนุนความรู้โดย บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน ทีม A8/1 สนใจเปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์โทร 02-205-7250
กัมพูชาเนี่ยพยายามที่จะขุดคลองถูกไหมครับจากอ่าวไทยเนี่ยทะลุไปที่แม่โขงเดลต้า ซึ่งในแม่โขงเดลต้าเนี่ย ปกติเนี่ยน้ำจะผ่านลาวแล้วก็ผ่านเวียดนามแล้วลงมาทางใต้ของเวียดนามที่แม่โขงเดลต้าถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการที่คุณไปทำอีกสายขึ้นมาเชื่อมเนี่ย เวียดนามเขากลัวมากๆก็คือกลัวน้ำเนี่ยมันจะหายไป 20-30% จากน้ำที่ควรจะลงมาแล้วจะไปทำร้าย resource ของเขาเพราะแม่โขงเดลต้าเนี่ยเป็นแหล่งปลูกข้าว ปลูก เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งที่ใหญ่สุดของเวียดนามข้าวเนี่ยเกือบ 70% ปลูกที่ตรงนั้นนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเวียดนามตอนนี้ก็คือไม่อยากให้กัมพูชาเนี่ยขุดตัวนี้นะครับแล้วก็ บอกในข่าวว่ากัมพูชาเนี่ยจะต้องปรึกษาแม่โขงเดลต้า committee ก่อนที่จะทำอะไรซึ่งเวียดนามเขาไม่เห็นด้วย ครับ ต้องมีการศึกษาให้ชัดเจนก่อนว่าไม่กระทบกับเขา
อืม อืมเนี่ยท่านนี้เขาให้ข้อมูลมาเพิ่มเขาบอกว่าเห็นบอกว่าจะใช้งานได้ภายในปี2571เลย
ครับ
นะครับ
ก็
อืม
เวียดนามคงค้านแน่นอน